สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับวันนี้ สงกรานต์ไม่มีเวลาที่จะมา กินข้าวร่วมกันครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับก็ได้นัดกันนะครับหลังสงกรานต์นะครับผม มาที่หนองบัวลำพูเมื่อวานนี้ ผมก็เพิ่งขับรถผ่านไปนะครับแต่ไม่ได้แวะอาจารย์ยัน นี่ทั้งร้องไห้อาจารย์แหลมว่าผมไม่แวะนะครับก็เลยต้องได้กลับมาครับพี่น้องครับ เพิ่งหายร้องไห้นะครับนี่ตาเพิ่งหายแดง
ขาไม่ได้หรอก
นะครับ ผมอาจารย์แหลมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อาจารย์ยันสวัสดีครับโอ้หายร้องไห้แล้วนะครับดีใจด้วยนะครับเป็นไงอาจารย์แหลมมันต้อง
มันต้องสามเสา
หักขาดไม่ได้
ขาด ขาดไม่ได้มันขับไม่ได้มันต้องสามเสาครับ
ครับเสียดายพ่อบาทท่านซ่อมรถครับ
ครับ
เริ่มทำงานแล้วนะครับวันนี้นะครับได้เจอ
ครับ
ต้นในตำนานครับพี่น้องครับ แน่นอนเลยนะครับเกี่ยวกับอุจจาระนกนะครับ วันนี้อาจารย์ยันก็ต้อนรับด้วยอะไรอาจารย์แหลม ลาบอะไร
หลับหานครับภา
ลาบห่านนะพี่น้องครับ
ษาไทย
ห่านดินกินหญ้านะครับห่านฟ้ากินยุงนะครับ
ภาษาไทยก็ภาษาไทยก็จะเหมือนอาหารด้วยกันแล้วพ่อ
แต่ว่า อาจารย์แหลมส่วนมากไม่กินห่านครับกินแต่เสือสิงห์นะครับเริ่มหน้าแดงตาแดงแล้วครับตอนนี้
ครับ เพราะว่า
หมดไปหลาย
นั่นสิแหละ
กระป๋องแล้วครับ
ครับ
ครับก็ ไปเจอครับพี่น้องครับโดยบังเอิญนะครับซึ่งผมดูคือผมเห็นแต่อยู่ในเน็ตแหละครับพี่น้องครับซึ่งใบมันคล้ายๆมากเลยครับ ครับนี่คือนี่นะครับต้นของมันครับ เป็นต้นที่ถือว่าไม่สูงนะครับ สามารถที่จะ เด็ดนะครับเด็ดมาดูได้นะครับใบก็จะออกคล้ายๆกัน นะครับเนี่ย
แต่ว่าดอกมัน
มันจะเป็นต้นแบบนี้เลยครับพี่น้องครับ นี่เป็นแบบนี้เลย ใบก็จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่แล้วก็มีผลของมันครับลูกของต้นนี้จะเป็นเหลี่ยมๆ นะครับเป็นเหลี่ยมๆนะครับเป็นคู่กันแบบนี้แหละ นะครับเนาะ แต่ที่สำคัญคือดอกครับ มันเหี่ยวแล้วอาจารย์ ครับมันเหี่ยวแล้วครับไปเจอในนี้ครับนี่อยู่ในป่าเนี่ยครับ ผมเข้าไป ปลดทุกข์
อาจารย์ อาจารย์ ยังแก่ๆไปหาดมมันขี่นกมันหอมกัน
<laughs> อาจารย์ยันเดินรอบนึงแล้วครับเดินรอบบ้านเพราะอะไรเพราะไปดมดูอุจจาระนกครับว่ามันกินนี่หรือเปล่า
ดมมัน
ผมดังพอดีผมอยากจะแล้วไปจบมาอยู่
ผมเลยว่า ไปผมเลยว่านกไปนกมันดมเอา
ครับ ครับนี่ครับใช่ครับพี่น้องครับซึ่งอาจารย์ยันก็ดมแล้วนะครับอาจารย์แหลมเคยได้นกที่ลักษณะกินอย่างนี้ไหมอาจารย์
มีครับตัวนึงแต่โดนละแล้ว
ครับ
บอกไม่ก็คือไม่กันหลายปีแล้วครับแต่ก่อนผมพัฒนากับยายเจ๋หมด
ครับ ครับยังไม่ได้เมียเอาง่ายๆเป็นตอนเล่นนกใหม่ๆ
แม่ แม่นครับ
ยิ่งโดนน้ำใช่ไหมอาจารย์
แม่นยิงลงน้ำมันเป็นหอมกินออกใหม่ผมก็มันกับบ่ทันได้เรียนเขาว่าเลยเขาปานนี้เนาะว่าบ่ทันได้ปานนั้นก็แค่ว่าอันนั้นซื่อ
ครับ ครับ
มาเนี่ยมันบ่ได้เนี่ยมันก็มีของดีอยู่
ก็ มันผิดสังเกตว่ามันหอมแค่นั้นก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดีไม่ดีอะไรยังไงตอนนั้นคือยังไม่ได้ศึกษาแต่แปลกว่ามันจะมีกลิ่นหอม
แม่น แม่นครับแม่นแม่นแม่นครับแม่นครับ มันหอมมันหอมครับหอมอยู่ตรงไหนเนี่ย ถือฝนเองหอมอะไรถือน้ำนี่บ่ได้เขาไปเก็บบ่ทันนี่เขาหอยไปเก็บบ่ทัน
ครับ
มันถือขี่มันทางใต้นี่หอมขึ้นมาเลย
ครับก็คือฝนนะเนาะฝนโดนถาดอุจจาระ
แม่นครับแม่นครับ
ครับมันจะหอมครับ
แม่นครับหอม
คือไม่ต้องไปดมแล้วพี่น้องครับมันจะได้กลิ่นออกมาเลย
บ่ว่าเฮียนหลังตอนนี้ผมเป็นเฮียนหลังเก่าเฮียนแบบว่าเฮียนสมัยเก่าเขาจะหอยผมก็เลยหอยไปทั้งเฮียนจังซี่นะฝนมันได้สาดได้มันบ่คือจะเข้ามาหอยซุมื้อนี้
ครับ ครับ
หอมผมนั่นละได้พัดตลาดมาว่าท่านได้พอจักเที่ยอยู่
ครับ
มีตัวเดียวน่ะ
ผมก็ไม่ค่อยมีนะผมก็มีตัวเดียวที่ผมถ่ายลงคลิปนะครับตอนนี้ก็เลยมาเจอ
ครับ
นะครับผมก็ดูกับอาจารย์ยันอยู่นานนั้นอาจารย์ยันเนาะในอาจารย์ยันลองทัดหูดูสิ <laughs> คล้ายๆแต่ว่ากลิ่นมันคืออย่างนี้ครับพี่น้องครับมันไม่ใช่ตอนที่มันขึ้นใหม่ๆตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้วครับ
มันเหี่ยวแล้วทั้งดืด
กลิ่นมันจะฉุนๆนิดนึง
นะครับแม่มันทั้งถือแดดพร้อมหมดแล้ว
ครับมันต้องดมตอนที่มันแบบว่าขึ้นใหม่
แม่นครับคือ
แต่ก็หอมหอมหอม
ๆ ฮะ หอมนะครับหอมนะอาจารย์
แม่น
หอม
เอาอีกรอบหนึ่งที่เป็นไง
หอมดิ
เดี๋ยวนี้มัน
ดูครับเนี่ยเหมือนอุจจาระนกไหมเมื่อกี้ที่จะไปดม
เสียจันเราไปดม
เดี๋ยวนี้มันก็
นี่โยอาจารย์แล้วไปดมให้อยู่เอาไม่ดม
เดี๋ยวนี้มันทำมันดมก็คือ
หอมอยู่
ครับ
ไม่กลางคนแหละแต่มันคือยังมันกำลังขึ้นมาก็สาวเรียก
นี่ กินเขา
อ๋อแน่เอาอีกแล้วครับ
แก้มนะ
กินเขา
พี่น้องครับ ได้ไป 4-5 ขวดก็แล้วอารมณ์เริ่มเปลี่ยนแล้วครับพี่น้องครับ
มันก็สาวเรียกแก้มนะนั่นแก้มมันหอมเลย
นี่คือ เอาง่ายๆว่าวันนี้เรามาเจอ
ครับแม่น
นะครับต้น คัดเค้าครับดอกคัดเค้านั่นเองเนาะบางคนถามว่ามันคืออะไรล่ะเนี่ยพากันดูดอกไม้เนี่ย
แม่นครับ แล้วผม ก็ยังโมโหอย่างว่าตัวเข้าไปไปเลย
ครับนี่แหละผมไปดูครับดูใบมันเนี่ยครับดูใบมันเนี่ย นะมันคล้ายกันหมดเลยครับอยู่ในGoogle นะครับเห็นคล้ายๆกันเด้เลยครับเป๊ะเลยครับพี่น้องครับเทียบกันแล้วแล้วก็ดอกก็ใช่ครับ เนี่ยดอกขึ้นเป็นอย่างเงี้ย นี่แหละครับเจอแล้วครับหอมจริงผมก็ดมตั้งหลายรอบแล้ว
แม่นมันหอมอยู่
แต่ว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นที่ดอกไม้มันเหี่ยวแล้ว
แม่นครับแม่น
นะครับมันต้องขาวจั๊วะเลยครับเหมือนท่านลองไป search ดูในนั้นนะครับมันจะเห็นทันทีเลยนะครับนี่ใช่เลย
มันดำแล้วมันเหี่ยวแล้วมันดำ
เนี่ยดูที่ใบครับ ใบจะเป็นป้องเป็นป้องอย่างเงี้ย นี่แหละ เจอแล้วครับดอกคัดเค้าในตำนานนะครับ แต่ว่าอีสานเขาจะเรียกดอกอะไรไม่ทราบนะครับคำว่าดอกคัดเค้านี่คือ ภาษากลางเขาใช้นี่แหละนะครับดอกคัดเค้านี่แหละ
ภาษาอีสานเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าบ้านเราจะเรียกดอกอะไรแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะรู้จักเนาะอาจารย์ยัน
เขาเรียก แม่น แม่นซึ่งผู้
ใช่ครับต้องถามคนแก่
เฒ่านี่อาจจะ
ครับ
นะครับว่ามันยังไงนะแต่ดอกนี้เหมือนเราก็ไม่ค่อยเห็นเนาะอาจารย์ยันเนาะ
ครับเมื่อใครเห็น
ไม่ค่อยเห็นนะครับเห็นไหมนี่
มันค่อยมี
มันจะคล้ายๆดอกเข็มอ่ะเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นครับมันคือไข่ดาวเค็มเนาะ
ครับคล้ายๆดอกเข็มออกแดงๆอ่ะ
แต่มันผิดแต่ใบมัน
นะครับ แต่ว่าใบมันไม่ใช่ดอกเข็มมันจะใบเล็ก
แม่นครับ แม่น
ครับ
บันใบมันนี่คล้ายคือยังใบอันนั้นเขาจะเอาไปต้มปลาแม่จะยันเขาเอิ้นว่า
ใบหยัง
ใบอะไร
ใบม่วงคือใบหยังวะอันที่เขาจะมาใส่ก็ต้มปลาสมๆไหม
ใบม่วงมัน
เออใบม่วงใบมันนี่
ครับเนี่ยครับนี่คือดอกคัดเค้าของจริงครับ
มันก็บ่คือปานใดมันคล้ายๆใบอันต้นเบญ ตัวต้นกระดน คล้ายๆกระดนกัน
เออ
อ๋อใช่ครับมันจะมีใบใหญ่อยู่ครับใบแบบเหมือนใบใหญ่ๆเหมือนดอกกระโดนเลย
เออ
อืม
ครับเอาไว้กินกับแจ่วบอง
กระดน
งาน
ครับหนุมานทรงเครื่อง
เอ้ครับ
ครับภาษากลางเขาเรียกหนุมานทรงเครื่องบ้านเราเรียกว่าแจ่วบอง
คล้ายๆใบกระดน
ปลาร้าบอง
อ๋อ
นะครับนี่ครับ
หน้ากระดน น้อย
เจอแล้วครับ
ไปต้นนก
สุดท้าย อยากเจอมานานแล้วครับนี่แต่ผมไม่ทราบว่ามันจะเรียกว่าอะไรแต่ว่าผมดูจากภาพนะครับก็คือเปรียบเทียบหลายภาพมาก จนถือว่าคล้ายที่สุดแล้วล่ะนะครับนี่นะ ใช่แหละใช่ชัวร์ๆเลยนะครับดอกก็ใช่นะ เนี่ย นะครับก็
พอดีแล้วดิ
ได้ดมกลิ่นแล้วครับพี่น้องครับเอาผมดมอีกรอบนึงครับ หอมเนี่ยครับคล้ายๆอย่างนั้นอาจารย์ยัน แต่มันอาจจะไม่หอมเหมือนดอกไม้
แม่นมัน
ขนาดนี้แต่ว่ากลิ่นมันออกโซนนี้แล้วกันเอาง่ายว่าโซนนี้
แม่น
นะครับส่วนต้นเนาะเดี๋ยวรอให้อาจารย์ยัน นะครับตรงนั้นนะขึ้นมันช่วงมันหน้าฝนนะครับ
เดี๋ยวให้ อาจารย์เราไปกดมาปลูกไว้หน้าบ้านนี่ก็
ครับ แต่ที่สำคัญตัวนี้ก็ฝากให้อาจารย์ยันฝากดมอุจจาระ
ดม
ให้ครบทุกตัวนะครับ
อาจารย์แหลม ผมจะอาจารย์แหลมแล้วดมดอกไม้แล้วก็จะไปดม
โอ้ดม
ว่าจะกดดอกไม้อาจารย์แหลมดม
ไม่อาจารย์แหลมเมื่อกี้อาจารย์ยันเดินไปดมหลายตัวแล้วนะ
บอย ดมอะไรนกกระจาหลายพูด
มา
ประมาณ50-60พุ่นอ่ะ
โอ้50-60ตัว
มาหลา
ครับ50-60ตัวหลายของไก่พุ่นนี่อันนี้มันอันนี้แค่
ครับ
คัดจะโชว์ไว้สิ
ว่าให้ย่างแล้วก็ดีหิวว่าจะได้โต
ครับ
ให้ดมนะ
แต่ว่าตอนนี้
เออ
อาจารย์ยันกับ ผมนี่ก็คือถือว่าโชคดีนะครับกับอาจารย์แหลมนะเห็นแล้ว
ครับครับ
นะครับแต่ที่สำคัญคือต้องฝากให้อาจารย์ยันนั้นได้พิสูจน์ ดมดอกนี้แล้วก็ไปดมอุจจาระทุกตัว
โอ้ย
นะครับ
อยู่เรา แง่กันเลย
ครับ โอเคครับพี่น้องครับในสุดก็เจอโดยบังเอิญไม่คิดว่าจะมีนะนี่ ผมเห็นที่แรกผมไป ปลดเบาครับปลดเบาแล้วไปเจอทำไมมันดอกมันคล้ายๆเหมือนดอกเข็มจังเลยนะครับแล้วก็ มาเปิดดูแล้วค่อยกลับไปเด็ดมานะครับนี่ ครับฝากอาจารย์แหลมจ่ายค่าเด็ดให้เจ้าของบ้านเขาด้วยนะครับ
ไม่เอาผมมาประมูลมาเลยแล้ว
โอเคครับ
ครับ
ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเป็นไงหอมไหม
หอมอยู่ถ้ามันดีก็พ่อเดี๋ยวฝากสาว
ครับ
ดมไม่แล้วเดี๋ยวนกมาให้แล้วนกมาให้
อาจารย์แหลมไม่เหมือนเดิมแล้วครับตอนนี้ท่านไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับอาจจะเมาลาบห่าน
มีตัวหนึ่งอยู่
ครับ
มีตัวหนึ่งอยู่เสียมาให้ดม
อย่างนี้
ดมนั่นนะก็ไปดมก็คือดังดีเนาะ
เดี๋ยวดมแล้วขึ้นรถเลยได้ไหม
ขึ้นได้อยู่
ครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับทุกอย่างมันมีสูตรมีตำรานะครับท่านก็เปรียบเทียบนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อย่างเช่นเจ้าพุทโธเนี่ยนะครับก็มาจากคำที่เกี่ยวกับทางศาสนาเรื่องดีทั้งนั้นนะครับอาจจะทำไมไม่ท่านไม่ทำเป็นอย่างอื่นล่ะใช่ไหมครับทำไมต้องเรียกให้เข้ากับศาสนายังไงมันก็เกี่ยวกับความเชื่อที่เป็นสิ่งดีๆสิ่งมงคลต้องเรียกให้เปรียบเทียบนะครับไม่ใช่ว่า
แม่น แม่ครับ แม่
เซียนรุ่นเก่านั้นไม่มีเหตุผลนะครับท่านมีเหตุผลทุกอย่าง
นี่ครับเขามีเป็นเกิดก้อนเท่าแล้ว
ครับ ใช่ครับเขาเลี้ยงมาก่อนไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่านกตัวนี้ขันเขาเรียกว่าขันสามกุก
แม่ แม่น
ขันหนึ่งกุกขันหลิวตันนะครับ
แม่นครับ ถ้า
เราจะรู้ได้ไงใครเป็นคนบัญญัติมาก่อนใช่ไหมอาจารย์จัน
แม่นครับ
แม่น
นะครับไม่ใช่ว่าเซียนรุ่นเก่านั้นสอนมาผิดทางนะไม่ใช่นะครับ
บางแต่
บ่ให้บ่ผิดหรอก
เหียกคุกคู่อ่างจังซี่นะ
ผมบ่ได้
นี่ก็ยังมาจังได๋สั่นก็สิฮู้เนาะ
เอาบ่ได้
ต้องมีครูมาสอนมานะครับ
ใช่ครับต้องมีคนสอนมานะครับเราถึงได้รู้ว่านก
แต่นกเหียกุ นก
ขันแบบนี้เป็นนกดิวตัน
ครับ
คูแบบนี้เป็นนกคูอ่างเป็นนกคูกุก
ครับ ครับอย่างซั่น
เรียกแบบนี้เป็นนกเรียกเจ้าพุทโธนะ
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับมันเป็น
แต่มัน
สูตรตั้งแต่ตำรับ โบราณมาแล้วนะครับ
อีกอันอีกภาษาหนึ่งนกเหียกูเนี่ยเขาจะเอิ้นนกเหียขวัญ นกเหียขวัญเจ้าของเขาเอิ้น มันสิเอิ้นเจ้าของเหียขวัญเจ้าของใส่ไว้ว่าโดนตกต้นเขาต้นไม้สมัยนี้เขาเจ้าเอิ้น
ครับ
อันนี้มีผู้เฒ่าคนบอกละอาจารย์ผมละพี่ปีไปเราบอกเลยล่ะ
ครับ ครับผมอันนี้ก็ไม่พูดนะครับเรื่องความเชื่อแต่ว่ายังไงเราได้เลี้ยงมาจนถึงทุกวันนี้ยังไงก็เพราะเซียนรุ่นเก่าครับอยู่ดีๆ
แม่นะครับ
ถ้าเราไปจับนกที่ไม่ใช่นกเขาเรามาเลี้ยงยังไงก็ไม่รู้แน่นอนว่ามันคืออะไรใช่ไหมอาจารย์
แต่พอเนี่ยสิเฮ็ดแบบนี้แบบนี้สิได้นกกับผู้เฒ่าล่ะรุ่นเก่าล่ะเพิ่นสอนมาเฮ็ดมาเขาจะมาดัดแปลงเฮ็ดเป็นรุ่นจังซี่
ครับ โอเคครับโอเคครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม
ครับ
กดติดตามกดกริ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานนะครับอาจารย์แหลมไม่เหมือนเดิมแล้วครับไปก่อนครับ
ครับ หาคนรักให้ผมหน่อยนะครับ
เอาอาจารย์ยันผมสวัสดีครับ อย่าลืมฝากดมอุจจาระด้วยนะครับทุกตัวนะครับ
อาจารย์แหลมอาจารย์แหลม <laughs>
<laughs>